เข้ามายังวัดสามัคคีพัฒนาราม ช่วงเวลาที่ ได้ พูดคุยกันไว้นะก็จะเป็นช่วงสิบนาฬิกาตรง สิบนาฬิกาตรง นั่นก็ เป็น ก็อนุโมทนาบุญและก็ บอกนะบุญกับญาติโยมนะรวมไปถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นะญาติโยมทุกๆท่าน ที่กำลังเดินทางมาอย่างวัดสามัคคีพัฒนารามแล้วก็นะกำลังนะขมักเขม้น ในเรื่องของการ นะสร้างบุญนะสร้าง กุศลนะให้กับ ตัวเองอยู่นะได้รับทราบนะโดยทั่วกันนะว่า ช่วงเวลาสิบนาฬิกานะรถ แห่ จอช้างนะก็จะได้เริ่มนะทำการ แห่เพื่อ รับนะต้นพระป่านะเฉลิมฉลอง รับต้นพระป่านะเข้ามาอย่างวัด นะเป็นวันหยุดพักผ่อนของเรานะไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานราชการนะหรือว่า หน่วยงานรัฐงานราชการนะมาจองนะมาจองนะเพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะเหมือนวัด หลวงทั่วไปนะ ถ้าวัดราชอย่างเราเรานี่ก็อาศัย นะอาศัยความสมัครสมานสามัคคีนะของญาติโยมนั่นเองนะถ้าอาศัยส่วนอื่นนั่นก็คงยาก <laughs> นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาวันที่สะดวกที่สุดก็คือวันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะเป็น โดยประกาศตำรวจ ตามที่ความเร็ว แล้วก็ใกล้ๆรัศมีห้ากิโล รัศมีห้ากิโล ล้อม รัศมีห้ากิโล
เสียข้าวแล้วเราไม่ได้ข้าวเลย มาแล้วสีแดงมาแล้วนะมาแล้ว มาแล้วน้ำมาแล้วน้ำ
โย
ข้าวเหนียว
เวลา
ข้าวเหนียวหมูอ่ะ ข้าวได้หมดเลยค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่